วันนี้นะคะอีจะพาทุกคนนะคะ มาพบกับรถ Eco Car ราคาสุดประหยัดนะคะ ที่มีงบประมาณแค่ สองแสน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ จะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ นะคะเซลอีประเสริฐผลยุทธาสาขาวังสามหมอนะคะ วันนี้นะคะอีจะพาทุกคนนะคะ มาพบกับรถ Eco Car ราคาสุดประหยัดนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ NISSAN MARCH นะคะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคาค่างวดน้องสุดประหยัดมากเลยค่ะ สามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะจะมีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้านะคะโลโก้นิสสันนะคะจะเป็นครอบโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจังหน้าก็จะมีโครเมียมตัดตรงกลางนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะก็จะเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะคะ เพิ่มความสว่างยิ่งขึ้นนะคะ ขอบล้อนะคะจะมาด้วยขอบ สิบสี่ นะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ สวยมากนะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ ส่วนมือจับนะคะจะเป็นสีขาวเหมือนตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะคะ ภายในด้านหลังนะคะ กว้างขวางบรรจุของได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราดูรีวิวรอบคันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูด้านในกันนะคะ จะเป็นประมาณไหนนะคะ เริ่มตรงที่ประตูข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นเปิดปิดกระจกระบบไฟฟ้าเลยนะคะ สีดำทั้งแผงเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็น กระจกด้านข้างนะคะ จะปรับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ ระบบพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะคะ ตัวนี้ไม่ถือว่าเยอะนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยชุดเครื่องเสียงสีเทานะคะ เครื่องเสียงก็จะมีฟังได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เชื่อมต่อ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นระบบแอร์แบบหมุนนะคะ ปรับหมุนได้ตามใจชอบนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ยังสภาพดีอยู่นะคะ ไม่ไม่มีปีไม่มีแตกนะคะ คันนี้สภาพเบาะทุกอย่างยังดียังเป๊ะนะคะ ด้านบนนะคะ ก็ยังสวยงามอยู่ยังไม่มีลอกนะคะ ยังไม่มีหลุดนะคะ กว้างขวางมากค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะห้า สปีดนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ สามสูบ สิบสอง วาล์วนะคะ เป็นเครื่อง เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยังเดิมๆอยู่นะคะ ยังไม่มีชนหนักน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราดูรีวิวรอบคันกันไปแล้วนะคะ ทุกท่านสนใจ รถมินิสวยๆแบบนี้ไหมคะ ที่มาในราคาแค่ สองแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่งงวดเพียงแค่ สามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ แปดสิบสี่ งวดยาวๆกันไปเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม เก้า เซลอีทนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาวังสามหมอของเราด้วยนะคะ ฝากการติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือเพจ Facebook นะคะ ประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาวังสามหมอนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบกดโทรศัพท์โทรเลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม เก้า สองแสนห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ